ค่ะ ทีนี้เราก็จะพาท่านไปทัศนาจรนะคะ ด้วยภาพนะ ไม่ได้ด้วยเสียงเพลง เพราะอาจารย์ปรัชญาเข้าไปจริงอ่ะ ไปจริงไปจัง
ครับ
ทุกเดือนเลยใช่ไหม ซึ่งเราจะไปเดือนนี้เดือนหน้านี้ไปไหนนะคะ
เดือนหน้าจะไปอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะ
โอ้อุตรดิตถ์ครับเป็นเมืองที่น่า <coughs> สนใจมากนะฮะ
ค่ะ
มีทั้ง ทุเรียนลินลับแล หลงลับแล รังศาสตร์มีชื่อเสียงเขื่อนสิริกิติ์
อืม
สวนสัตว์สวนสักของ <coughs> อายุ 1,500 ปี
ค่ะ
นะครับก็เหล็กน้ำพีนะครับ รวมไปถึงนักรบพญาพิชัยดาบหัก
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นทหารเอกของพระเจ้าตาก
ที่จริงอะ เราเคยไปนะ ขับรถไปเองเนี่ย แต่ไม่ได้ดูเหมือนที่อาจารย์ได้ดูนี่หรอก เพราะว่าตอนนั้นไปเนี่ย ก็เรียกว่ากี่ปีแล้วล่ะ 30 ปีได้ 30 ปีเนี่ยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวหรือการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย มันไม่ได้มีมากขนาดเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้มีการ บอกมาแต่ละจังหวัดนะก็พยายามบอกเรื่องท่องเที่ยวของตัวเอง เอาความดีความงามของแต่ละจังหวัดเข้ามานะ
ดรวินาไปสมัยก่อน
ไปแต่เขื่อนไงเขื่อนสิริกิติ์นะ
ครับ ไปทางก็ไปลำบากนะทางแคบๆเดี๋ยวนี้4
ลำบากค่ะ ค่ะ
เลน จากกรุงเทพถึงอุตรดิตถ์เลย
ใช่ ตอนนั้นก็เรียกว่าขับรถจากกรุงเทพนะ
ครับ
ไปอ้อมเนี่ยค่ะ อุตรดิตถ์แพร่อะไรเนี่ยแพร่ แล้วก็นู่นเลยขึ้นไปถึงดอยสุเทพนู่น ใช้เวลากี่วันไม่รู้ล่ะ แต่รู้แต่ว่าอ้อยค่อยๆขับ อ้อยเอียงไปเนี่ย
โอ
แล้วก็ตัดจากแพร่น่านเนี่ยนะคะ
้
เข้าทางด้านเชียงใหม่ไปทางนั้นเลย ขากลับเนี่ย
ครับดีต้องชำนาญนะถ้าไม่ชำนาญก็เดี๋ยวก็หลุดลงไป
โอ้
ข้างทางหรอก
ก็น่าดูเลยเหมือนกันนะ
ครับ
เรียกว่าต้องขับเฉพาะกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เอาตอนที่เรานึกอยากจะไปมันก็ทนได้อะทนได้ แต่ว่าถามว่าที่อาจารย์ไปแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็ไปอีกครั้งหนึ่งนะก็ไปกับพวกวปอ ก็เหมือนกันอะคล้ายๆ ถ้าวปอเข้าไป หนึ่งไปศาลากลางก่อนนะผู้ว่าสองก็ไปเคารพอนุสาวรีย์อย่างพญาพิชัยดาบหักเนี่ยต้องไปละนะคะแต่ว่าถ้าอย่างอื่นนะคะก็ที่เขื่อนนะไปแต่จากนั้นก็รู้สึกไม่ได้ไปสวนไปต้นสัก100
ครับ
ปีอย่างเงี้ยไม่มีหรอก
โอ้ไป ด้วยความยากลำบากฮะไปด้วยความยากลำบากแต่ว่าในปัจจุบันนี้
ค่ะ
อย่างที่ว่าแหละโลกประเทศพัฒนาขึ้นไปเยอะ
ไปเยอะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด
เราก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
ไม่มีอะไรอยู่คงที่ค่ะไปเรื่อย
ครับ ก็นับวันจะดีขึ้นเรื่องการคมนาคมนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เสียก็คือธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อย
ธรรมชาติที่เสียไปนั่นก็เป็นการลงทุนที่จะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเราหยุดซะตรงนี้นะคะหยุดตั้งแต่วันนี้เนี่ยเชื่อว่าคงทำได้ มันยังมีต้นไม้ที่ถ้าเพียงแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะไม่ต้องไปปลูกหรอก
ครับ
บอกว่าตรงนี้ไม่ให้เข้าไปยุ่งเลยอุทยานแห่งเนี้ย
ครับ
นะคะ
ก็ผมไป ผ่านไปพะเยาก็ผ่านไปจังหวัดแพร่ ก็เขียนป้ายไว้ นะครับว่า เขื่อนทางไปสร้างเขื่อนน้ำยม
ค่ะ
ที่แก่งเสือเต้นนะแก่งเสือเต้น
ค่ะ
โอ้เข้าไปมันมีทางสองแพร่งที่เราต้องคิดหนึ่ง เราได้น้ำมาใช้นะอะไรมากมายมหาศาลนะ แต่ลองไปดูไอ้ป่าไม้ที่มันเขียวชอุ่ม
ค่ะ
นับเป็นแสนไร่นะ จะต้องหายไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยหมายบอกตรงว่ามันเหมือนตาชั่งแหละ
มันต้องชั่งแล้ว
มันชั่งกันต้องให้
ก็ถ้าอาจารย์ไปอุตรดิตถ์เที่ยวเนี้ย
ครับ
แล้วอาจารย์เห็นว่าเขื่อนของเราเนี่ย น้ำไม่เต็ม อาจารย์อาจจะได้ความคิดอีกอย่างหนึ่งว่า ต่อให้ทำเขื่อนด้วย
ครับ
แต่เวลาที่ไม่มีน้ำในเขื่อนนะ มันก็เดือดร้อน
ครับ
อย่างประเทศจีนน่ะที่เขาทำ เขื่อนที่เป็นสามพี่น้องอะ Three Gorges Dam อะไรเนี่ยแล้วก็ Sister อะไรเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าในตรงนั้นน่ะเพราะว่าอะไรล่ะเขาเจอปัญหาที่เรียกว่าแห้งแล้งซ้ำซ้อนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาก็น้ำหลาก นะน้ำหลากเยอะแยะเลยเอ๊ะเวลาที่เรามีเขื่อนเนี่ยมันช่วยในเรื่องน้ำหลากได้ยังไงบ้างนะอาจารย์
มีเขื่อนหมายความว่าน้ำ <coughs> คือเข้ามาอยู่ในเขื่อนก่อนนะครับทีนี้ไอ้มันก็ต้องมองดูว่าเมื่อน้ำมาอยู่ในเขื่อนหนึ่งจะต้องมีที่แหล่งรวบรวมน้ำได้มาก ประการที่สองนะครับเขื่อนตัวเนี้ยเพื่อจะไปช่วยหน้าแล้งเนี่ยเป็นจุดสำคัญ
อืม
ว่าเมื่อน้ำไม่มีท้ายเขื่อนเนี่ยเราจะทยอยน้ำออกจากโอ่งแล้ว
ทยอยส่งได้ไหม เก็บน้ำไว้ได้ไหมฮะ
ไปได้ยังไงนะ แต่ว่าเขื่อนไม่ได้หมายความว่ามีเขื่อนแล้วจะช่วยให้น้ำข้างล่างไม่ท่วมนะเพราะอะไรเพราะน้ำข้างล่างมันท่วมแล้ว แต่น้ำเมื่อจะปล่อยลงมา
อืม อันเนี้ยเที่ยวเนี้ยบอกชัดเลย
<laughs>
ไอ้ที่ท่วมก็ท่วมไปเมื่อคืนนี้น้ำวันที่ก่อนนะวัน จันทร์น่ะที่แล้ว
ครับ
อยู่ดีๆน้ำท่วมโคราชท่วมถึงไหนอ่ะตรง รถเนี่ยถึงเกือบถึงหลังคารถเนี่ย น้ำฝนตกแป๊บเดียว
ก็หมายความว่า ตัวรองรับน้ำก็คือเพราะว่าคือป่าไม้เนี่ยนะมันเป็นตัวกระดาษซับที่จะซับน้ำแต่ตัวกระดาษซับมันไม่ได้ซับไอ้น้ำมันก็ลงมาจากภูเขามันก็พรวดมันก็ถึง
เข้าในเมืองเลย
ในเมืองก็เลยนะฮะ
ก็เราไปอยู่ตรงทางน้ำมาเปล่า <laughs> เราไม่ได้สำรวจให้ดีหรือเปล่าคะว่าเอ๊ะเรามนุษย์เรานี่ควรจะอยู่ยังไงนะมันถึงจะดีที่สุดนะ
อ่าครับ มันมีกำลังคิดกันอยู่สองทางทางหนึ่งว่าเราจะปล่อยให้สร้างใหญ่
อ่า
นะฮะหรือเราจะสร้าง ก็เป็นกระเปาะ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 มาเรื่อยๆและไอ้ตัวกระเปาะเนี่ยมันก็ลดปริมาณน้ำใหญ่จากข้างบนเนี่ยนะครับ
ฝายเก็บน้ำ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ว เมื่อน้ำใหญ่ข้างบนเนี่ยมันลดลงมาได้เนี่ย บริเวณที่เราจะสร้างเขื่อนซึ่งเป็นป่าไม้200,000
ค่ะ
ไร่อาจจะไม่ต้องสูญเสียไงอันนี้มันกำลังคิดกันว่า
เยอะ เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างมูลนิธิอุบลรัตน์แล้วกันนะคะตอนที่เราไปอยู่เนี่ยดอยเชียงดาวก็อยู่เห็นไกลริบๆนะคะ
อืม อืม
เขื่อนที่คือโรงเรียนเนี่ยก็ต้องคอยน้ำใช่ไหม
ครับ
ทีแรกก็มีน้ำในบ่ออย่างดีนะคะก็พอใช้อ้าวทีนี้นักเรียนมาปีแรกปุ๊บเนี่ยนะคะนักเรียน300คนต่อวันเนี่ยเอ้ยน้ำประปาที่เข้ามาก็ไม่พอน้ำในบ่อมันก็แห้งเหือดผลสุดท้ายต้องทำฝายเก็บน้ำเพราะเราเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันมีลักษณะของเหมือนกับเป็น หุบเขาอะได้
ครับครับ
แล้วก็พอ
แหล่งรวมน้ำมานะอ่า
แหล่งรวมน้ำเสร็จแล้วถ้าเราเพียงแต่ทำเขื่อนเนี่ยน้ำที่มาเนี่ยมันก็จะเป็นบ่อใหญ่เบ้อเริ่มเลยก็ผลสุดท้ายก็ทำเป็นเขื่อนเก็บน้ำไว้ได้แล้วก็เอาน้ำที่จากที่อยู่ในบ่อนะไม่ต้องเป็นหน้าไหนด้วยเพราะรู้สึกมันซึมมาจากภูเขาเนี่ยมาทั้งปีเลยแล้วพอหน้าน้ำนี่ก็มีเต็มไปหมดพอหน้าธรรมดาเนี่ยก็ยังพอมีใช้สรุปแล้วก็ใช้น้ำข้างนอกด้วยใช้น้ำที่มาจาก
ครับ ครับ
บ่อเก็บน้ำฝายอะค่ะฝายเลยล่ะ
ครับครับ
ฝายน้ำล้นธรรมดาเนี่ย
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งอะที่จะช่วยตัวเองได้
ครับ การที่เรามีป่าไม้นะครับทีนี้ทำไมเราจำเป็นต้องมีป่าไม้ ป่าไม้ข้อที่หนึ่งก็คือหมายว่ามันเย็นมันก็เรียกฝนตกนะครับ
อืม ค่ะ
ประการที่สองเวลา ฝนตกลงมา แล้วใบไม้ใบหญ้านะครับที่มันตายทับถมอยู่ในดินเนี่ย นะมันก็จะซับน้ำเอาไว้
ค่ะ
มันเหมือนกระดาษซับอะนะ มันก็ซับน้ำไว้น้ำมันก็ไม่จะออกมามาก
ค่ะ
มันก็น้ำก็จะไม่ท่วม ในเวลาเดียวกันไอ้เจ้าต้นไม้ที่เกิดขึ้นมันมีโพรงอยู่ในดิน เวลา หน้าแล้งไอ้น้ำอยู่ในโพรงมันก็ค่อยซึมออกมา
อืม ซึมออกนะคะ
ซึมมาแต่ละต้นแต่ต้นมันก็จะลงไหลลงไปในลำธาร
ไหลไหลลงจากที่สูงมาหาที่ต่ำ
ครับฉะนั้นน้ำมันจะไหลตลอดปีถ้ามีต้นไม้แต่ตรงนี้
ค่ะ ถ้ามีต้นไม้แล้วเพียงแต่ว่าเรามีฝายและก็
ดักน้ำไว้
หมู่บ้านในแต่ละหมู่บ้านมีฝาย
ครับ
ของตัวเองหรือขุดบ่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ไม่ต้องไปทำลายเรียกว่า โครงสร้างใหญ่ๆที่เป็นเขื่อนใหญ่ๆยักษ์ๆซึ่งก็อันนี้ก็ต้องคิดดีๆเหมือนกัน
เราต้องคิดครับต้องช่วยกันคิดครับต้องช่วยกันคิดเพราะเราก็มี เรียกว่าวิศวะก็มีวิศวะอย่างเดียวไม่พอวิศวะมีหน้าที่อย่างเดียวสร้าง แต่มันพวกป่าไม้พวกเกษตรว่า เมื่อคุณจะสร้างอย่างนั้น มันกระทบกับไอ้ตัวนี้ไหมถ้าขาดไอ้ตัวนี้จะทำให้เขื่อนคุณสร้างมีน้ำไหมเนี่ยมันต้องจอกันหมดแล้ว
เพราะประเทศเราเนี่ยกว้างขวางนะคะ
ครับ ครับ
เราบริหารไม่ได้อย่างที่เรียกว่าคิดมุมเดียว
เข้มมันเดียวไม่ได้
คิดเกาะเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ได้
มันเดียวไม่ได้ครับครับ
อย่างของสิงคโปร์นี่เขาคิดถึงเรื่องเกาะเดียวหมู่เกาะเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็บริหาร แบบเดียวกันนั่นแหละได้
ครับ
นะคะส่วนอย่างบ้านเราเนี่ยทางภาคเหนือก็ต้องคิดอย่างหนึ่งภาคใต้ดินพลุก็ต้องคิดอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นั้นที่ได้เสด็จพระดำเนินไปทุกภาคเนี่ยมันมีโครงการการศึกษานะพัฒนาเนี่ยแตกต่างกันทุกทุกทุกภาคเลย
ครับ ภาคอีสานดินทรายดินเค็ม
ทุกๆค่ะ
นะภาคกลางเราดินเหนียวทำนา
ค่ะ
ภาค แล้วภาคใต้พิกุลทองดินพรุนะครับ
ดินพลุ ค่ะ
ไปถึงจันทบุรีชายทะเลคุ้งอ่าวคุ้งกระเบนนะ
ค่ะ
นั่นมีทั้ง
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนนะครับ
ค่ะ
ไปห้วยทรายนะครับมีภูเขาภูหิน
ค่ะ
นั่นคือทราย
ค่ะ
กับหิน
ค่ะ
พระองค์ท่านไปเนี่ยทฤษฎีแต่ละตัวตัวแต่ละอย่างเนี่ย
ต้องเข้ากับธรรมชาติตรงจุดนั้นแถมยังต้องพึ่งพาตนเองได้
มันต้องการธรรมชาติ อืม
มีเศรษฐกิจพอเพียงคือเลี้ยงตัวได้
ครับ
เลี้ยงตัวได้แบบที่เรียกว่าอุ้ยไม่ต้องไปปั่นเอาน้ำมาจากไหนปล่อยให้เขาไหลมาชลประทานที่เรียกว่าง่ายๆผันน้ำเข้านา
ครับ ครับ
ผันน้ำเข้านาก็ยังมีใบกังหันกังหันที่ใช้ลมธรรมชาติอีกนะ
ครับ
หรือการเติมออกซิเจนให้ในบ่อปลาตัวเองเนี่ยใช่ไหมคือคิดไปหมดเลยคิดไปจบเลยอะว่าเอ๊ะเราจะอยู่ได้ไงเนี่ยแล้วถ้ามันแพงมากไม่มีไอ้ธรรมชาติไว้ช่วยจะต้องใช้ไฟกันหมดเนี่ยถึงเวลาไม่มีไฟขึ้นมาทำไง
ครับ ครับ ผมนึกได้สมัยผมไปเรียนอเมริกานะ อเมริกาเป็นประเทศที่เจริญใช่ไหมฮะเขาก็ผลิตไอ้พวกปุ๋ยเคมีสิ
ค่ะ อ้าวเขาก็อยากขายสิ
ดูเออเขามีวัตถุดิบใช่ไหม
อืม
แล้วผมก็ไปเรียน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 ปุ๊บผมก็กลับมาเมืองไทย เว้ยเอ๊ะ
อืม
เมืองไทยไม่เหมือนเขานี่ เราจะไปเอาอย่างนั้นได้หรือนะ
ใช่ เออไปเอาเหมือนเขาทุกภาคอืมไม่เหมือนกันเนี่ย
วิธี ที่เราจะเอาก็คือว่าทางได้ก็คือรับปุ๋ยเคมีเข้ามาขาย
เออไปเอามาขาย
ก็เท่ากับผมไปเรียนวิชาการขายปุ๋ยเคมีอะนะ
อ้าวนี่
ฉะนั้นพอรักกลับมาผมต้องบอกว่าโอ้ไม่บางครั้งบางคราวไปเรียนหนังสือเมืองนอกนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ประโยชน์จากเขามานะ
กลับมา นักวิชาการเนี่ย
เออ
ไปคุณไปเอาทฤษฎีไหนมาเข้ากับบ้านเราหรือยังคุณต้องไปเดินต้องไปคุยกับชาวบ้านธรรมชาติที่ครบวงจรเนี่ยไม่อย่างนั้นจะทรงเสด็จไปทุกภาคนะไปถึงที่กลางแผนที่ออกนะต้องคิดว่าเนี่ยสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยนะของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
50-60 ปีเนี่ยถึงได้ออกมาเป็นโครงสร้างที่ดีนะคะในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรเนี่ย
ครับ
มันพัฒนาไปได้ไกลมาก
ยกตัวอย่างอย่างเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
พระองค์ท่านมองเห็นภาพหมดเลยที่ท่านไปนั่น
ค่ะ
แล้วท่านก็มาพบวันหนึ่งว่ามองดูภาพว่าโอ้คนชาวไร่ชาวนาที่เป็นทุกข์ทุกวันเป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่าใช้เกินตัวใช้อะไรเกินตัวใช่ไหม
ค่ะ
ใช้ทรัพยากรก็ไม่ถูกต้อง
ค่ะโอ้บางทีมันก็ไม่ใช่ด้วยนะ
โดยถ้า อ่า
คือว่าหมูกำลังจะดีอะเห็นอยู่แล้วว่าต้นไม้โตแล้ว ออกดอกออกผลนะกำลังดีกำลังจะนะลืมหน้าอ้าปากได้
อ่า
น้ำท่วมตายเกลี้ยง
น้ำท่วมฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างสวนผมอะนะก็รู้ตัวนาด้วย
อ้อ อา ด้วย
รู้หมดเลย
เราถึงเจ็บแสบรู้ว่าเกษตรกรเนี่ยบางทีทำแล้ว
นี่ถ้านี่เรายังไม่เกษตรกรนะถ้าเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็ มาจนเหมือนเขาแหละใช่ไหม
จนอะเดือดร้อนแน่ๆพอต้องไปกู้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรายังคิดว่าเราเออมองได้เพราะเรายังมีแหล่งอื่นนะเดี๋ยวค่อยๆหากล้วยหามะพร้าวหาอะไรเอาไปเติมให้ใหม่ให้พอมีอะไรที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ง่ายๆนะคะต้นไม้ง่ายๆ
ของ พระองค์ท่านนะท่านยกตัวอย่างว่าทฤษฎีใหม่ก็คือมีนาอยู่10 ไร่ที่10 ไร่ไอ้40 ไร่เนี่ยเราทำนาไปปุ๊บ ไอ้น้ำมันท่วมข้าวไม่ได้กินใช่ไหม
ค่ะ
ท่านก็บอกให้แบ่งไปนะครับเอาน้ำไว้สัก3 ไร่ใช่ไหมครับ
อืม
ทำนาสัก3 ไร่
ใช่
นะครับอีกที่ดอน3 ไร่นะครับก็เอาไว้เป็นไม้ผลเลี้ยงสัตว์อีก1 ไร่ไว้ปลูกบ้าน พอได้น้ำมาใช่ไหมครับไอ้น้ำตัวนี้เป็นตัวที่เลี้ยงปลาก็ได้ เอาน้ำไปทำนาก็ได้ไปทำ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสูญเสียไปมันจะมีส่วนหนึ่งใช่ไหม
ที่จะทดแทนอืม
ทดแทนฉะนั้น ชาวไร่ชาวนาพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
ถึงจะไม่ร่ำรวยยังมีชีวิตอยู่ได้แต่จะถามว่าอย่างเดียว ทำนาไปอย่างเดียวน้ำท่วม เป็นหนี้สินเลยทั้งหมด
ใช่แล้วเดี๋ยวเนี้ยชาวนาเราเนี่ยนะคะก็ไป นิยมกับเทคนิคสมัยใหม่เช่นฉันไม่ไถแล้วนาฉันไม่เอาแล้วควายเนี่ยนะควายนี่ก็ต้องเข้าโรงเรียนใหม่นะตอนเนี้ยค่ะ
อ่า
ที่พระเทพท่านทำอยู่เนี่ยเพราะอะไรเราไม่มีควายเราขายควายไปซื้ออะไรนะเครื่อง
ไอ้ควายเหล็ก
ควายเหล็ก
ควายเหล็กไอ้ควายเนื้อไม่เอานะ
เอาควายเหล็กมาทดแทน ไม่เอางั้นก็ขาดอะไรขาดขี้วัวขี้ควาย
ใช่ใช่
<laughs> ไม่รู้จะไปเอามาจากไหน
คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้นะเขาใช้แรงงานด้วยในเวลาเดียวกันไอ้ตัววัวควายมันก็ไป
ค่ะ
กินหญ้า
ใช่
มันก็ถ่ายมูลมันเป็นปุ๋ยเขาก็ทำไมไปต้องซื้อปุ๋ย
ใช่ ไม่ต้องซื้อ
อ่า
เอามาผสมกับหญ้าทีนี้อ้าวจะผสมกับสิ่งวัสดุเนี่ยเออไม่มีอะไรเออขี้ไก่มีไหมอ้าวต้องไปซื้อขี้ไก่มาจากไหน
ใช่ไหม มาซื้อ
ซื้อทั้งปี
ในปัจจุบันซื้อลูกเดียว
ซื้อลูกเดียวแล้วเพราะมันอะไรมันขาดไอ้วงจรชีวิตนะวงจรชีวิตที่สำคัญใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เราก็ไล่กลับมาทันนะคะเพราะว่าก็มีธนาคารควายแล้วก็มีอะไรล่ะมีการส่งไปโรงเรียนคราวนี้ควายมันจะทำได้มาสอนเราต่อละนะคะคือไม่ต้องทำอะไรมากเพราะเขาแสนรู้เขาหัดได้นะ
ครับ
เอาเป็นว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าสิ่งที่ทำเอาไว้แล้วเนี่ยมีคุณงามความดีอยู่มากเลยที่เราจะต้องสานต่อให้ไปในแนวเดียวกัน
ครับ
นะ
ก็โชคดีขณะนี้ประเทศสวาซีแลนด์นะครับ ได้มาศึกษางานของพระองค์ ด้านการเกษตรด้านประมงนะเอาไปกับสวาซีแลนด์ ประเทศสวาซีแลนด์ส่งนักศึกษามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อกลับไปพัฒนาประเทศประเทศไทยยังมีเอกลักษณ์อะไรๆที่ต่างประเทศเอาเป็นตัวอย่างไปนะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็เราก็มาถึงตรงนี้นะอาจารย์จะได้พูดเรื่องดีปลีของอาจารย์สักหน่อยเพราะว่าเราไปถึงจันทบุรีเราพูดถึงกระวานเราพูดถึงพริกไทย
มาเรื่อง ทีนี้ผม ครับตอนนี้ผมพูดถึง กานพลูครับกานพลู
อ๋อวันนี้กานพลู
การพลูนะการพลู
โอ้กานพลูเนี่ยมันเป็นต้นไม้ใหญ่นะ
การพลูเนี่ย
เท่า
กานพลูเป็นต้นไม้ซึ่งไม่ใหญ่นักนะฮะมันก็อยู่กันสัก
ใช่เปล่า คือไม่ใช่พริกไทยไม่ใช่ดีปลีละ
คือทุกคนจะเข้าใจผิดนะว่าตัวกานพลูเนี่ย มันจะเหมือนพริกไทยดีปลีที่เลื้อยนะฮะพวกนี้เป็นพวกไม้
ไม่ใช่หรอก อ่า
ยืนต้น
ไม้ยืนต้น
ยืนต้นก็มีความสูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับถึง 2-3 เมตรเท่านั้นแหละเป็นต้นไม้ขนาดกลาง
2-3 เมตรจริงๆเหรอทำไมที่บ้านเรามันต้นใหญ่อะการเราไอ้กานพลูเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องเก็บดอกมันใช่ไหม
อ่า เก็บดอกนะฮะพวกนี้เป็นไม้ขนาดเล็กถึงกลางกันแล้วกันถึงกลาง
ค่ะ
ก็ประวัติของเขาก็คือแทนเราแท้แรกเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะ พวกเครื่องเทศเนี่ยมันคงจะเกิดจากที่เนี่ยนะพวกพริกไทย พวก กระวานเราก็ไปพบแล้วว่าแหล่งกำเนิดจริงๆมันก็คืออินเดียกับอินเดียตอนใต้กับศรีลังกา
ก็นั่นแหละ
นะฮะพอมาถึงกานพลูเราก็พบว่าไอ้แหล่งที่มันเกิดจริงๆมันอินโดนีเซียมาเลเซียอินเดียนะ
ไทยไทย
แต่ว่า
เพราะการจะที่เมืองจันทร์เราก็มี
อ่าฮะ
กานพลูเยอะ
ครับแล้วก็
ที่ที่เมืองที่ปทุมเนี่ยเราก็ปลูกได้
ครับ ก็กานพลูนี่ก็ภาษาอังกฤษก็ Syzygium นะครับ aromatica aromaticum aromaticum ปั๊บเนี่ยเรารู้ทันทีแล้ว
อ้าวมีกลิ่น
ต้องมีกลิ่นแล้วต้องมีกลิ่น
อโรมาเดี๋ยวนี้คนไทยรู้จักอโรมาแล้วค่ะ
อโรมาเนี่ยนะ
ค่ะ
จากนั้นก็แต่ภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกดอกจันซึ่งผม
อ๋อ
ดอกจันนะ
ดอกจันไม่
ดอกจันนะภาคเหนือเรียกดอกจัน
ยังเรียกอยู่
เรียกอยู่นะทีนี้ของเราเนี่ยเรียกกานพลูเนี่ยนะครับก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลางอยู่นี่แหละก็ลักษณะ ก็ คือชอบในที่ชุ่มชื้นเป็นป่า คล้ายๆเป็นป่าที่ ดงดิบซะหน่อยนะครับไม่ใช่ป่าแล้งนะป่าแล้งจะไม่ชอบฉะนั้นเมืองจันทร์จึงเป็นเมืองที่เหมาะขณะนี้ที่จะปลูกกันมากก็อยู่ก็จันทบุรีระยองตราด นะครับภาคใต้นี่ความชุ่มชื้นก็ปลูกได้ทุกจังหวัดของภาคใต้
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เจ้ากานพลูนี่แหละนะครับที่เราใช้ประโยชน์ก็เขาคือดอก ใช่ไหม
ค่ะ
ดอกที่เราใช้
ดอกตุมๆด้วยนะ
ดอกตูมๆนะฮะดอกตูมอยู่เนี่ย
เวลาเราปวดฟันเราเอามาอมใช่ไหมคะ
โอ้เนี่ยนะมากเลย
<laughs> โบราณจังเลยนะ
ก็
เราปวดฟันเราไปหา dentist ค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรล่ะมี ฟันเป็น ถูกแมง
แมง
ถูกแมงก็คือแบคทีเรีย
ค่ะ
กัดเซาะไปจนกระทั่งถึงประสาทแล้ว
ครับ
เราก็เลยปวดนะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้มัน ใช้ภาษาใช้โบราณใช้กานพลูกับข่อยเนี่ย
ครับ
มันโบราณไปหน่อยนะ
แต่ว่าไอ้เนื่องจากมันมีกลิ่นหอมนะฮะแล้วก็เขาบอกกานพลูเนี่ยเวลาเราอมไปนานๆเนี่ยนะครับมัน
อมได้อมได้
อมได้ แต่ว่ามันทำให้ มันชา
ชา
ชาเพราะมันเผ็ดร้อนไง
มันชาแล้วบางทีมันเกี่ยวกับน้ำลายด้วยนะประเดี๋ยวเลยน้ำลายแห้งนะ
อ่า
<laughs> ไม่รู้
แต่ว่ามันทำให้เราปากหอมนะ
ถ้ามากเกินไป
ปากหอม
เขาก็ใช้ในอะไรพวกที่เรียกว่ายาสีฟันนะ
ยาสี
ยาสีฟันใช่ไหมฮะใช้ไหมฮะในยาสีฟันนะ
ครับครับ ยาสีฟันใช่ครับยา
พวกแต่งกลิ่นนะ
แต่งกลิ่น
แม้แต่แฮมไส้กรอกเนี่ยนะคะ
ใช้หมดอะใช้หมดนะฮะ
ผักดองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราจะใช้กันเรื่อยๆไปโดยไม่มีผู้กำกับดูแลนะคะ
ครับ
ถึงเวลาก็จับมา อมไว้เรื่อยๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เอาไปหาคุณหมอดีกว่าแต่ว่าถ้าเราต้องการอมไว้ทีละดอกสำหรับกลิ่นจะได้สะอาดอะไรอย่างนี้ว่าไปเรื่องหนึ่ง
ก็ด้วยเหตุผลตรงนี้แหละทำให้กานพลูเนี่ยเป็นเครื่องเทศซึ่ง ชาวต่างชาตินะฮะ เพราะหนึ่งจะใช้แต่งกลิ่นอาหารก็ได้
ค่ะ
นะครับจะใช้เป็นยาสีฟันก็ได้นะเป็นยาต่างๆแล้วก็มันก็แก้อักเสบได้ด้วยใช่ไหมฤทธิ์ของเขาเนี่ยมันแก้อักเสบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยาแก้ปวดโรครำมะนาดนะก็เวลาที่เรารำมะนาดก็มีเลือดออกตามที่ฟันใช่ไหม
ครับ อะไรฟันนะครับนะ
ไรฟันนะฮะ ระงับกลิ่นปากใช้เป็นยาขับลม
อืม อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อแก้เหน็บชา ก็เวลาที่มันแก้เหน็บชาเนี่ยก็คือมีแคลเซียมกับฟอสฟอรัสสูง
ครับ
นะคะแล้วก็ขับน้ำคาวปลาสำหรับคนที่เป็นเพิ่งคลอดลูก
นะก็ดู
นะแก้พิษโลหิตเนี่ยโลหิตเป็นพิษนะเพราะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้หลายชนิดแบคทีเรียนี่แหละที่เราใส่เข้าไปในฟันเนี่ยถ้าสู้กับแบคทีเรียได้นะเราก็ชนะถ้าสู้ไม่ได้เราก็แพ้นะเพราะฉะนั้นล่ะหมอเขาก็สามารถที่จะแคะเอาแบคทีเรียหรือฟันที่ผุเนี่ยปะลงไปซะมันก็ไม่มีแหล่งที่แบคทีเรียสะสมนะคะ
อ่า อ่า ก็หมายความว่าขณะที่เราปวดฟันเนี่ยเนื่องจากมันมีฤทธิ์ทำให้เราชาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ทำเราเรียกว่าคลายหายปวดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพราะนี่มันคลายหายปวดเนี่ยเรา
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราก็ไปหาหมอซะตรงช่วงนี้มันก็ช่วยเราได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความพอดีนะคะสำหรับเด็กนะเราก็ใส่เข้าไปสักดอกสองดอกอะแล้วก็ใส่ต้มไว้นะต้มแล้วก็ใส่กระติกน้ำร้อน
ครับ ครับ
ก็ให้ชงนมให้ทารกก็ได้ก็จะช่วยลดการท้องอืดท้องเฟ้อผู้ใหญ่เนี่ย5-8 ดอกแห้งค่ะก็ต้มน้ำเป็นชาช่วยขับลมแก้ท้องอืดอะไรเนี่ยนะคะหรือว่า ถ้าสมมติเราจะใช้5กรัมเราก็ใช้น้ำ500 ซีซีต้มไว้นาน15นาทีแล้วก็ทานได้ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ก็จะช่วยแก้ปวดท้องใครชอบปวดท้องก็บำรุงธาตุนะเราไม่ต้องไปเอาดอกก็ได้ฮะเก็บใบมาใช้ก็ได้ก็เหมือนกันก็เอามาต้มเป็นชาได้เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วก็ไอ้ดอกกานพลูเนี่ยนะครับ แห้งๆเราเอาติดกระเป๋าไว้ก็ได้ นะฮะ
ไปไหนไปไหนปุ๊บ
เวลา นั่งคุยกับใครปากแล้วไม่มีกลิ่นเท่าหน่อยก็อม
เอาสักดอก
เอาสักดอกอะนะ รู้สึกมันจะ
<laughs> แต่มันแข็งอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เอาไว้ทานก็เอาไว้อมแล้วก็
มา ไว้อมนะแล้วปากมันแล้วก็เนื่องจากมันซ่าๆมันไอ้มีน้ำมันระเหยไง
ฮะ เหมือนมิ้นท์แหละมียูจีนอลอะไรพวกนี้นะคะ
เหมือนกันนะ จากนั้นกานพลูนี่จึงบอกตรงว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เด่น
ที่เด่น
เด่นที่
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
ครับ ครับ
นะคะเราก็มีเวลาอาทิตย์นี้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราก็เตือนกันนะคะว่า ถ้าเป็นดินฟ้าอากาศแบบนี้นะคะอบอุ่นไว้หน่อยเท้าอย่าให้เย็น
ครับ
เท้าอย่าให้เย็นศีรษะต้องไม่โดนฝนนะถ้าโดนฝนก็จะต้องเป่าให้แห้งอย่างเงี้ยนอนไปทั้งเปียกๆไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะคะ
ครับช่วงนี้หมายความว่าอย่าทำตัวให้ชุ่มนักเพราะอากาศมันเย็นอยู่แล้วถ้าเราชุ่มเปียกไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันอาจจะปอดบวมอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเพราะอากาศชื้นมากในขณะนี้อ้าวเราก็ไปกันได้แล้วมั้งนะอาทิตย์หน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนวีณาเชิดบุญชาติ
ครับ ผมปรัชญาธิญาดีครับ
นวลบัวนาคบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ